ทำไมพี่ถึงต้องมารู้จักกับ Unc แคลเซียมกับโปรจอย เพราะว่าเมื่อตอนที่พี่อายุ สี่สิบเก้า แปด ปีมาแล้ว พี่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ทีนี้การรักษามะเร็งเนี่ยมันก็ต้องรักษาด้วยการให้คีโม เพราะนั้นคีโมเนี่ยมันก็จะไปทำลายทุกอย่างในร่างกายทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกพี่ก็จะถูกทำลายให้มันเสื่อมและมันบางเร็วขึ้น เอ่อ อยู่มาอีกสองปีให้หลังเนี่ย พี่มีเนื้องอกเกิดขึ้นนอกมดลูก พี่ก็ต้องถูกตัดมดลูกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน double เพราะว่าการไม่มีมดลูกเนี่ย เอ่อ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันก็จะสร้างน้อยลง มันก็จะส่งผลให้เรากระดูกเสื่อมและกระดูกพรุนเร็วมาก พี่มีอาการปวดขา ปวดเข่า แล้วก็ปวดมือเนี่ย ปวดข้อมือเนี่ย ปวดอย่างรุนแรง พี่ไป หาหมอ หมอฉีดสเตียรอยด์ให้ แล้วหมอก็แนะนำพี่ว่าคุณต้องทานแคลเซียมเสริมแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ทาน ทานที่คุณหมอให้มา มันก็เกิดเอฟเฟกต์ ทานหลาย เอ่อ แคลเซียมเนี่ย ทุกยี่ห้อมาละ มันก็เอฟเฟกต์กับพี่ก็คือมันทำให้พี่เนี่ยท้องผูกกับท้องอืดอย่างรุนแรง คือมันไม่ถ่ายเลย เพราะนั้นมันก็จะเกิดความเครียดขึ้นมาว่า แล้วเราเราจะเอาอะไรมาเสริมให้กับกระดูกเรา ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยกระดูกเราก็จะจะเสื่อมแล้วก็บางลงไปเรื่อยๆ วันนั้นพี่ได้ดูรายการเพชรลาม่า คุณยุมาออกรายการ ซึ่งเอาเจ้าผลิตภัณฑ์ Unc แคลเซียมนะคะมาออกรายการ พี่ก็เลยสนใจแล้วก็จดแล้วก็มา search หาข้อมูลแบบจริงจังเลย แล้วก็ซื้อมาทาน พอพี่ซื้อมาทานเนี่ย ผลปรากฏว่ามันไม่เอฟเฟกต์ในเรื่องของท้องผูกและท้องอืดของพี่ เพราะพี่พี่ถ่ายได้ทุกวัน มันมันเป็นปกติ พี่ทานได้สองเดือน อาการที่ปวดตามหัวเข่าตามข้อตามแขนพี่เนี่ยกลับมาดีขึ้นไม่ปวดเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ยไม่มีพี่แข็งแรงขึ้น แล้วก็กระฉับกระเฉงขึ้น พี่ก็เลยทานต่อเนื่องมาตลอดเนี่ยเป็นเวลาสอง สองปีกว่าละ พี่ก็แนะนำให้เออแม่พี่ทานแม่พี่อายุแปดสิบหกตอนนี้แม่พี่ก็เขาก็แข็งแรงดีนะจากที่เขาแบบต้องส่วนใหญ่จะอยู่บนเตียงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เดินได้มานั่งไขว่ห้างได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนะนำให้พี่ชายทานพี่ชายอายุหกสิบซึ่งเขาอ่ะมีน้ำหนักตัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อขาเขาจะโก่งแล้วก็เขาจะปวดหัวเข่าแล้วการเดินการลุกขึ้นอะไรเงี้ยเขาจะไม่คล่องตัวเขาขึ้นลงบันไดก็ลำบากพอแนะนำให้เขาทานเขาทานเจ้าแคลเซียมไปสี่กระปุกแล้วก็โปรจอยไปสี่กระปุกผลปรากฏว่าณปัจจุบันนี้ เขาขึ้นลงบันไดได้โดยไม่ต้องจับราวบันไดเลยเขาแข็งแรงขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆที่คุณยุผลิตออกมาก็คือ Unc แคลเซียมขอบคุณมากๆจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ